ค่ะ มื้อนี้สิพามาจับปลากับหอย มื้อนี้สิได้บ่ค่ะ น้ำก็น้อยน้อย ฝนก็บ่ตก นี่ค่ะ หาปลา โอ้ เบิ่งมื้อนี้สิได้หอยบ่ หาปลาก็บ่เห็นท่านผู้ชม น้ำก็น้อยน้อยเลยหาปลาบ่เห็น เดี๋ยวนี้หอยมันไปอยู่หม้องน้ำมันลึกๆ พุ้น โอ้ยเนาะ โอ้ย น้องก็มีแต่จับหอย ไปขุดหม่องอื่น อ้ายสิขุดหม่องนี้
ดิวหาหยัง หาหยังครับ
น้องดิวหาหอยนะจ๊ะ